ต้องทำให้เร็วครับทำให้เห็น ทางด้านของชายน้อย ถ้าเข้าช้าก็โดนพลังแข้งซ้ายแล้วครับ เอาซ้ายมาครับ ขยับมาทีหนึ่ง แหมนี่ครับนักชกไร้พ่ายครับเพชรนาวี ฟอร์มต้องถือว่าน่าตื่นตาตื่นใจนะครับมวยที่ไม่แพ้ใครนี่แหมนะครับมีจุดขายครับ
เอาครับเดี๋ยววันนี้รู้ครับจะเพิ่มหรือจะลบสถิติครับ แม่ยังบางๆกันอยู่นะครับอาวุธ ต้องก้าวให้ลึกกว่านี้ครับเอาครับขยับหน่อยครับต้องขยับนะครับเด็กใต้ใจเต็มหน่อยครับล็อกแล้ว ครึ่งทางแล้วนะครับ ตีได้ไหม ไม่เจ็บแล้วครับตีอย่างนี้ กรรมการบอกแยกดีกว่าครับคุณพิเชษ
อืมนั่นแหละครับนอกโดนแข้งซ้ายนะยังตีไม่ได้ครับทางด้านของชายน้อยนะครับอ่าดูเหมือนว่าวันนี้จะลังเลครับสองจิตสองใจนะครับเอาละครับวงในเพชรนาวีไล่แขนเอาละครับเสริมศอกแล้วมันต้องแบบนี้ครับชายน้อยอ่าที่ผ่านมาก็ฟอร์มดีชนะมาตลอดเหมือนกันนะครับสะดุดไฟเดียวแค่บูทลีเท่านั้นแหละครับ
เอาละครับเร่งเกมขึ้นมาถือว่าได้เชียร์ครับ ชายน้อยขยับมาบังซ้ายไม่ได้ครับแหมบังไม่มิดครับ ต้องลงทุน เอาละครับเอนนี่มวยไทยครับอ่าก็ทำมวย ระดับหัวแถวอยู่แล้วนะครับ ค่ายมวยเอนนี่มวยไทยสิทธิ์โพแก้วนะครับ อย่างที่เรียนไว้ไม่เกี่ยวนะครับโพแก้วสิทธิ์จ่าเฟื่องนะ
ไม่เกี่ยวครับ
อ่าเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันครับโพแก้วบอกว่าเขาแหมไม่ได้มีน้ำมวยในสังกัดนะครับ
อ่าครับเดินชนแล้วนะครับ ดูเหมือนจะได้ใบสั่งมาแล้วครับชายน้อย เดินให้สุดครับอ่าครับล็อกตีบิดตีครับ อ่าครับแม่ตีซอยซอยตีเอาเสียงเชียร์ก่อนครับ
เอาละครับชายน้อยตอนนี้ต้องติดถึงตัวอย่างเดียวแล้วครับพี่พิเชษ
ถึงตัวติดตัวแล้วทำได้ไหม บิดออกข้างเพชรนาวีสู้ได้เหลี่ยมตัวครับบิดออกข้างนิดนึงครับ แม่บิดเหลี่ยมนี้ชายน้อยตีไม่ได้ครับ เริ่มกันใหม่ครับ ยังไม่ท้อครับชายน้อยลุยขวางหน้าไว้คล้องอ่าแกแต่งตัวนานเหลือเกินครับ ซ้ายนี่ครับ เพชรนาวีดึงแล้วคืนด้วยซ้าย
อืม
จิ้มด้วยหมัดซ้ายทีหนึ่งพลิกออกมาโอ้โหนี่ครับวิ่งเข้ามาชนต่อแล้วครับทางด้านของชายน้อย
เจอลูกพร้อมเจอลูกไม้คู่เข้าไปครับ ซ้ายแข้งซ้ายหมัดมาพร้อมๆกันเอาเตะแล้วตั้งแขนเอาไว้ครับ แม่ยังตีไม่เจ็บเท่าไหร่ครับเอาครับ ลูกเพียรพยายามความตั้งใจชายน้อยดีครับ แต่ถ้ามีลูกนำร่องมีรถใส่เลนเบิกนำทางมาจะดีกว่านี้ครับโอ้โหวิ่งเข้าไปเจอศอกแล้วครับคุณประสิทธิ์
เอาละครับนางนวลกันอยู่ที่วงในครับ ตีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับทางด้านของเพชรนาวีตอนนี้วงในเริ่มที่จะตั้งลำได้ครับตั้งแขนได้นะครับ อ่าขยับเข้าไปครับเนี่ยครับแต่ว่าต้องฝ่าดงแข้งซ้ายไปก่อนนะครับทางด้านของชายน้อย อ่าทีมงานของพี่ยมศรีนครินทร์ครับบัม
เสริมเติมบูทเข้ามาครับหมัดเท้าเข่าศอกออกครับ หัดต่อยเยอะๆครับ เพื่อมันเข้าตาจนครับ เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวมันต้องไล่ต่อยอย่างเดียว เอามัด เพชรนาวีออกข้างนิดนึง วางแข้งซ้ายสวยๆครับ เตะโชว์แบบนิ่มๆครับเพชรนาวี ไม่มีตกใจครับผลักออกไป วันนี้ก็โอกาสที่จะเก็บชัยชนะเป็นไฟท์ที่สิบแปดอีกใกล้ แค่เอื้อมแล้วนะครับ
อ่านั่นแหละครับ เอาละครับทางด้านของชายน้อยครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับก็คือวงในใช้ได้ครับรูปร่างดีโครงสร้างดีครับแต่ว่าเด็กคนนี้ ไปเสริมไปเติมไปแต่งมาได้ครับเนี่ยครับต้องไปเสริมหมัดมาครับ วันนี้ก็เรียกว่าได้ประสบการณ์เยอะเลยครับแข้งซ้ายนะครับเตะแล้วดันออกไปแล้วครับทางด้านของเพชรนาวีตอนนี้ต้องบอกว่าเหนือกว่าทุกอย่างครับ
เห็นไปหมดแล้วนะครับอาวุธของชายน้อย
รวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือครับทางด้านของ เพชรนาวีครับ เพชรนาวีพยัคฆ์กันธรนะครับเรียกว่ายังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับไฟที่สิบแปดของเขานะครับ